สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่า อีกเลยเด้อจ้า มาพบกันตอนเช้าเช้าก็ไม่เช้าเท่าไหร่ละจ้า สิบเอ็ดโมงเที่ยงนี่บ่ จะพามาชมดอกไม้คือเก่าจ้ะ หลังจากชมดอกไม้แล้วมาดูว่าจะพาไปเฮ็ดอีหยังได้อจ้า อันนี้ดอกไม้นี่ก็ไม่ได้ปลูกนะจ๊ะเป็นดอกไม้ของปีที่แล้วเขาขึ้นเอง เขาขึ้นอีกเนี่ยแม่จ้ะ พอกิ่งมันแห้งแม่มากก็จะหักเนาะ หักออกแล้วเขาก็จะขึ้นมาอีก แล้วก็ส่วนไอ้เล็กๆ เบี้ยเล็กๆก็คือเป็นเม็ดของเขาที่ร่วงหล่นลงมาแล้วจ้ะ นี่ก็เป็นดอกไม้ป่าหรือดอกไม้อะไรไม่รู้จ้ะเพราะว่าก็เห็นเขาขายอยู่ด้วยพี่น้อง แต่มันก็ขึ้นตามป่าแต่แม่มากก็ไม่ถอนออกแล้วจ้ะ นี่ สวยงาม เหมือนหมากอโลเหมือนทรโขงบ่เหรอ สวยงาม สวยงาม อันนี้ก็ขอโชว์นิดหน่อยธุรกิจพันล้านคุณสาจ้ะ ไม่ใช่ธุรกิจโครงการ โครงการพันล้านคุณสาจ้ะ ไม่นี่ ยังไม่เสร็จสักที ส่วนนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่จ้ะ สตรอเบอรี่ก็ยังไม่สุกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือดกขึ้น เห็นไหมเนี่ย โอ้อันนั้นมันโดนฝนบ่อยวะจ้ะ มันเน่า วันก่อนนี้กินไปลูกเท่านี้เลยพี่น้องกระวานอยู่เด้หวานอมเปรี้ยวก็แซ่บแซ่บอากาศเนาะอากาศเนาะเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้มาดูตัวอะไรนี่จ้ะพี่น้อง ตัวอะไรน่ากลัวจัง ดูสิเนี่ยตัวอะไรน่ากลัวจังเลยอะ <laughs> เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่จะมาแอบดูสัตว์เลี้ยงของเขา น่ารักมากเนี่ย ตัวนี้ก็คือเลยเขตนะจ๊ะเลยเขตที่ว่าเขาฝังสายเนาะสายไฟลงข้างล่างนะจ๊ะที่คอน control ควบควบคุมว่าไม่ให้เธอเลยเส้นมาสิแม่เห็นบ่มันมีสายไฟอยู่ฝั่งอยู่ดินเพิ่นกระย่านจ้ะเขาก็กลับไป อืมโน่นบ้านของเขาสีดำๆโน่นเห็นไหมนะเวลาถ้าเขาเหนื่อยแล้วเขาก็จะไปสุบเองเลยจ้ะเห็นไหมนะ <laughs> เดินไปสุบตรงนั้นเองจ้ะสุบบ้านเขาสีดำไปแล้วจ้าเข้าไปในบ้านก่อนแล้วก็จะไป อ่าโรงเรียนเอมม่าด้วยจ้ะเด้อเออดูซิว่าจะไปทำอะไรที่โรงเรียนเอมม่านั่นไง สัตว์เลี้ยงเหนื่อยเดินเหนื่อยวิ่งแล้ว เข้าไปสุบที่บ้านแล้วจ้ะนั่น เข้าไปมุดใต้บ้านเขาแล้ว ฝนตกก็ไม่เป็นไรแล้วจ้ะเด้อไฟฟ้าเครื่องอะไรเขาน่ะ มอเตอร์ไม่เสีย เพราะว่ามีบ้านเป็นของตัวเอง <laughs> ไม่ใช่เหนื่อยแล้วจ้ะเขาตั้งเวลาไว้แล้วเนาะถ้าตัดหญ้าเสร็จแล้วก็เธอก็เข้ามานอนบ้านเธอได้นะวาสัน มาถึงงานโรงเรียนที่เอมม่าแล้วจ้ามาถึงก็เดินดูงานน้อยนึงหาที่นั่งที่ยืนที่เดินแล้วก็มาปิ้งย่างฮอทดอกจ้ะ
Hei. กินไหมฟิลิปปากินไหม
ที่เตาปิ้งย่างนี่มีสี่ที่ด้วยจ้ะได้สี่เตา เมื่อกี้เขาย่างกันเต็มหมดเลยแหละจ้ะพี่น้องแม่เอมม่าก็ย่างอยู่แต่ว่าอายไทย นะ อันนี้คุณสาขันอาสา ปิ้งย่างให้เมียจ้ะเรียกว่าเมียบังคับเนี่ย
ดี brenner.
แล้วก็ย่างเสร็จพวกฝรั่งเนาะจ้ะเนาะเขาก็จะกินมัสเมลโล่ด้วยจ้ะที่บ้านเราชอบไปทำบิงซูเอาไปกินใส่ของหวานนะจ๊ะแต่ว่าฝรั่งเขามาปิ้งย่างให้มันหอมแล้วก็ให้มันยืด
Skal jeg legge ned det? Ja. Gjør det.
งานโรงเรียนเอมม่าที่แม่เอมม่ามาวันนี้ภาษานอร์เวย์เขาเรียกว่า เป็นงานที่ avslutning นะจ๊ะก็คือเป็นการที่จะปิดเทอมปิดภาคเทอมฤดูหน้าร้อนนะจ๊ะแต่ว่าเขายังไม่ได้ปิดวันนี้ แต่ว่าก็คือมาสังสรรค์ปิ้งย่างอะไรแล้วก็ร้องเพลง ผู้ปกครองก็มาซุมแซวกันประมาณนี้แหละจ้าอืมก็คือปีนี้ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะก็จะเอาเครื่องพวกที่จะปิ้งย่างเอามากันเองจ้ะเครื่องดื่มเหมือนกัน
Kan du gå litt lenger? Jo, jeg synger, men det er bare
เอมม่าเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะจ๊ะขนาดยืนร้องเพลงก็ยังเอียงข้าง ไม่ยอมหันหน้ามาเลยแล้วก็ยืนข้างหลังด้วย ตอนที่คนเยอะๆนะย่างให้คุณสากินไปสามชิ้นจ้ะอันนี้คนเริ่มไม่ค่อยมีแล้วจ้ะแม่เอมม่าก็เลยมาย่าง กินเจ้าของจะกินไปสองชิ้นแล้วก็ย่างให้ฟิลิปปะด้วย
เด็กๆร้องเพลงเสร็จแล้วกะ หาเลาะ เบิ่งบรรยากาศจ้ะ นี่คืออาหารหลักของที่นอร์เวย์นะจ๊ะ <laughs> ฮอทดอกกับขนมปัง เสียดายไม่มีแดดด้วยจ้ะที่แรกมีมีอยู่พอมาฮอดโรงเรียนแล้วบ่มีแดด อันนี้อยู่หลังโรงเรียนเด้อโรงเรียนเอ็มม่า มาฮอดแรกๆคุณสากินขนมปังกับฮอทดอกเบิดสามอันจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องเข้ากะดึก เดี๋ยวเขาจะกลับไปนอนแล้ว เข้าสี่ทุ่มจ้ะ <coughs> เมื่อกี้ มีเด็กปหนึ่งถึงปสี่หรือเปล่าร้องเพลง จากนั้นก็รุ่นใหญ่เอ็มม่าจ้ะ แต่ว่า ถ่ายน้อยนึงเนาะเพราะว่ายังไงมันก็เอาลงไม่ได้ไงมันจะ มันจะไปติดหน้าเด็กคนอื่นน้ำจ้ะ ก็เลยถ่ายหน่อยเดียว มันมีเวลาหน้าหนาว นี่หิมะพวกแม่มากกับมาตะลุดตะลาดลงเลยจ้ะ อืม เป็นลำธาร หลังโรงแรมข้างโรงเรียนสวยงามสดชื่น ว่า ก็มีตะแกรงมีอย่างกันเด็กน้อยเนาะจ้ะ กันเด็กลงไป สนามบอล
ได้เวลาที่คุณสาจะกลับบ้านไปนอนแล้วนะจ๊ะก็เดินมาหาเมียว่าฉันจะกลับแล้วนะ
Ja, bara så jämna. Jag sitter med sin silla.
Ja.
Jag bara köra jämna du.
Vi bara köra igen, ja.
Ja. Och sitter jag med sin silla. Ja.
เราไม่ได้เอามัชเมลโล่มา
อืมเพิ่นดับไฟแหละ ไปซื้อย่างอยู่บ้านก็ได้ซื้ออยู่เอ็นเอสซื้ออยู่ทูเนส เอาน้องไปน้ำเตะหาฟิลิปปาไปน้ำอยู่บะ คนเริ่มกลับกัน แล้วจ้า พี่ออยพาฟิลิปปามาด้วยจ้ะ ยังไม่ได้กลับพาฟิลิปปาเล่น ที่โรงเรียนน้อยหนึ่งก่อน เนี่ยไปเดินเดินหนูไป เดินค่ะเดินเดินไปข้างหน้าหน่อยเออ ฟิลิปปานี่เขาฟังไทยเก่งมากเลยจ้ะพี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาแม่เพิ่นสอนไทย สอนภาษาไทย ลูกก็เข้าใจภาษาไทยหมดเลย เพียงแต่เขาพูดยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนาะ สองปีกว่า รอยายเหรอ มันจะมีปลา มีกุ้งให้ช้อนหรือเปล่าเนาะนี่ ช้อนกุ้งไปลาบไปก้อยกินนี่เนาะ ถ้าย้ำหน้านาก็แข็งเป๊กเลยจ้ะน้ำตรงนี้ น้ำไหลแข็งเป๊กเลยรอยายด้วย รอยายเข็มด้วยค่ะ บอกให้รอก็ยืนรอ อันนี้จะเป็น กิจกรรมที่คุณครูพาเด็กน้อยเล่นนะจ้า พาเด็กน้อยเล่นพาเด็กน้อยปูนี่ก็เป็นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลรอยายก่อนลูก แอปเปิ้ลกำลังหมากน้อยๆลูกเท่าบ้านแม่เอมม่านี่แหละจ้ะ แอปเปิ้ลแดงบ่ ใช่ไหมฟิลิปปา อันนี้เขาจะไปทำพายใส่พายทำเค้กบ่จ้ะแต่คนไทยเขาบอกว่า เอาไปตำกินอร่อย แม่เอมม่าเคยตำแล้วไม่ชอบแล้วจ้ะไม่ชอบกิน ความเปรี้ยวไว้ได้แต่กินมัน กินมัน จะพูดยังไงดีอ่ะ จะพูดอีสานก็ไม่รู้ว่าคืออะไร พูดภาษาไทยก็ไม่รู้ว่าคือ จะเงียดก็ไม่ใช่นะแม่ อันนี้เป็นลูกพลัมด้วยจ้ะ ลูกพลัมคิดว่าลูกพลัมกำลังใหญ่ อันนี้เป็นดอกทานตะวันบ่ หรืออย่างน้อยเออ ต้นทานตะวันของเด็กน้อยปลูก งานกิจกรรมคล้ายๆโรงเรียนบ้านเรานั่นแหละนะจะนอกบ้านนักน้อยโรงเรียนปลูกเนี่ยถั่วลันเตานะรู้เลย ถั่วลันเตาแม่มาเพิ่งเพาะไป อันนี้คะน้าฝรั่งบ่เนี่ยก็จะมีชื่อเด็กนักเรียนโหระพา อืมอย่าเด็ดนะลูกให้แต่ยายเด็ด อืมหอมหอมอืมอันนี้ เป็นอะไรนะ เป็นต้นเรเรดิตเรดิกคิดคิดว่าเพราะบ้านแม่มาก็ปลูกอยู่เนาะปีที่ผ่านมาปีก่อนเนี่ยเป็นต้นแบบนี้แหละแล้วก็อันนี้ลูกริบจ้ะริบแดง สีเหมือนบ้านแม่เอม่านั่นแหละ โน่นอันนั้นยิ่งเยอะนะดก แม่เอม่ามา เอาไปกินทุกปีเอาไปกินบักส้มกินกับน้ำพริกปลาร้าจ้ะ กินกับแจ่วเนาะจ้ะ แต่รอให้มันสุกให้มันแดงก่อนเพราะว่ายังไงก็ปล่อยไว้หล่นทิ้งอยู่ดีหรือว่าถ้าเกิดว่าแม่ไม่แม่เอม่าไม่มาขโมยเอาก็นกก็กินหมดเนาะจ้ะเนี่ย มีศาลาให้เล่นแต่ก่อนก็พาเอมม่ามาแต่ก่อนก็พาเอมม่ามาตอนเอมม่าเป็นเด็กเราจะมาเล่นอย่างนี้แหละศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวัน วันหยุดอะไรอย่างเงี้ยจ้ะอู้อันเนี้ย พี่น้องกินก็ตำมะฮูกินกับหนูกินกับแซ่บแซ่บยอดของอันถั่วลันเตานะ ไปค่ะเดินไป เดินก่อนยายนะหลานก็ฟังไทยออกแล้วจ้ะบอกเดินก็เดิน ฟิลิปปานะ แล้วก็ปลูกอะไรก็ไม่รู้นะนั่น มีชื่ออยู่ของเด็กอยู่นะเขาปลูกอะไรฟิลิปปาไปดูสินะไปเดินเดินไปดูไปเขาปลูกอะไรยายว่านะเออไปดูสิ ลมสนอเบิงบ่เบิงทางยางเออไปดูสินะรู้จักได้พี่น้องนะปลูกมันฝรั่งจ้าเห็นไหมนี่แล้วก็มีรายชื่อของเด็กๆด้วยนี่มันฝรั่ง มันฝรั่งไม่ใช่มันคนไทย โน่น สนามอันบอล จะไปหาเอมม่าญี่ปุ่น ว่าฟิลิปปาถามหาว่าเอมม่าเอมม่า มาแดดออกตอนหกโมงกว่าเบิ่งซะนะงานเขาเลิกปิ้งย่างกันแล้วยังมาแดดออกอยู่ เวลาอย่างให้แดดไม่แดดเนาะอีล่าเออ หน่อยเบาสำหน่อยยังปั่นจักรยานพันเรียกกลับ ป้อนขนมปัง หลานกับฮอทดอกอยู่ บ่ไปป้อนดอกถือแล้วเพิ่นกินเองจ้ะ ฟิลิปปากินเอง ตอนนี้เอมม่าเป็นคนไกวจ้ะ ไกวให้แม่แล้วก็ไกวให้พี่ออย แล้วก็ไกวให้น้อง อืม <laughs> โอ้ยโอ้ยยัดเฮียงเลยไหมล่ะ อืมบักเออ บ๊ายบายฟิลิปปาบังฟิลิปปาบัง <laughs> ของหนูยังไม่ได้หยุดเลย ของตัวเองยังไม่หยุดจะให้พี่เอมม่าไปได้ไง เอ๊ะ ที่ว่าขาดซะว่าเอมม่าแม่อ้วนเลย บักเดิงดับ ขี่บักเดิงดับ <laughs> อย่างฟิลิปปา จะกลับบ้านแล้วจ้า เพราะว่าฝน เริ่มลินอีกแล้ว แล้วก็ได้เวลาที่ฟิลิปปาใกล้เวลานอนแล้ว โอ้ไม่ต้องอยู่ทางนี้เนาะ อะไร เมาอะไร แคมซีนอีกแล้วบ่รู้แล้วจะมาของผู้ใด ไปส่งฟิลิปปากลับมาแล้วจ้า มาถ่ายดอกไม้ที่สวยให้ดู เกือบถ่ายไม่ทันเนาะ อืมว่าจะมาถ่ายตั้งแต่ บานดอกแรกๆคุณ แต่ว่ามันอยู่ติดถนนแล้ว ลืมข่าวมาถ่ายเลยจ้ะจนแก่แล้วเหมือนคล้ายๆดอกฟินเนาะ